สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวประชาสัมพันธ์ โดยวส934อุทัยธานีนะครับสามารถติดตามรับฟังได้ทาง FM 88.75 MHz AM 1512 kHz วิทยุออนไลน์ www.rbs934.org นะครับแล้วก็เพจ Facebook Live วส.934 อุทัยธานีติดตามก็ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ในช่วงเวลา 8:20 น.ถึง 8:30 น.โดยมีผมสิบเอกธีรเดชมีทองเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ตรงนี้จะพาท่านฟังไปติดตามข่าวสารภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและก็หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำในคลองท่าลาดและตรวจสอบบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดอุทกภัยเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภาทั้งนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจึงดำเนินการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมการให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีณฝายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 3 ท่าลาดโครงการชลประทานฉะเชิงเทราตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราไปต่อกันด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่11สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่11สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน5นายพร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กอีซูซุจำนวน1คันลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในลำห้วยและคลองชุมชนต่างๆที่เป็นจุดเสี่ยงในการเกิดอุทกภัยน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากจากผลกระทบของพายุโซนร้อนวิภาเพื่อเป็นการเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีเมื่อเกิดสถานการณ์ณพื้นที่ตำบลห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี